Funko มีฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่งทั่วโลก ตั้งแต่นักสะสมทั่วไปจนถึงผู้สะสมอย่างจริงจัง หลายคนสะสม Funko Pop เพื่อเสริมความทรงจำเกี่ยวกับตัวละครที่พวกเขารัก
Born to We. The good story for you.
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Born to Know กันอีกครั้งนะครับ เนื่องจากผมได้มีโอกาสไปงาน Disney Toy Expo ที่ผ่านมา แล้วก็ได้ไปเดินดูบูธต่างๆ ซึ่งมีของที่น่าสนใจมากมายนะครับ จนมาเจอของเล่นหรือของสะสมของแบรนด์แบรนด์หนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์เนี้ยออกมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ แต่ผมเนี่ยรู้สึกสนใจสินค้าของแบรนด์นี้ ก็ได้ไปนั่งดูสินค้าหาข้อมูลต่างๆมา จึงอยากจะนำเรื่องราวมาเล่าให้ฟังว่าแบรนด์นี้มีประวัติความเป็นมาอย่างไร และมีเรื่องราวหรือ story อะไรที่ทำให้สินค้าของแบรนด์นี้เป็นที่น่าสนใจ โดยผมจะพาเพื่อนๆไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจในโลกของสะสม และวัฒนธรรมป๊อปกัน ของสะสมที่ว่านี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนหลงรัก และก็รู้จักกันอย่างดี กับ Funko Pop เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นอีกนะครับว่า Funko Pop คืออะไร และมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ Funko Pop เป็นของสะสมที่มีหัวโตและก็ตาโต ซึ่งบางตัวเนี่ยก็จะมีหน้าเหลี่ยมนะครับ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนต้องเคยเห็นหรือว่าต้องมีติดบ้านกันไว้อย่างแน่นอน แต่คุณรู้ไหมครับว่า Funko มีจุดเริ่มต้นมาจากไหน Funko ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด โดยไมค์เบเกอร์ ที่เริ่มทำธุรกิจของสะสมย้อนยุค เช่นหุ่นบิ๊กบอยที่เป็นที่นิยมในยุคนั้น แต่จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในปี สองพันห้า เมื่อไบรอัน มาริโอติเข้าซื้อกิจการ เขานำพา Funko เข้าสู่ยุคใหม่ โดยการขยายลายสินค้าไปสู่การ์ตูน ภาพยนตร์ และก็ซีรีส์ที่มีชื่อเสียงนะครับ ทำให้ Funko Pop กลายเป็นแบรนด์ของสะสมที่หลายคนต้องการสะสม และหัวใจสำคัญของ Funko เลยก็คือการจับตัวละครจากวัฒนธรรมป๊อปมาทำให้กลายเป็นของสะสมที่น่ารักและน่าจดจำ ซึ่งนี่เองที่ทำให้ Funko Pop โด่งดังไปทั่วโลก แต่ถ้ามาพูดถึงความสำเร็จของ Funko Pop แล้ว บอกเลยนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย การที่ Funko สามารถได้ลิขสิทธิ์การ์ตูนและภาพยนตร์ยักษ์ใหญ่อย่าง Marvel ดี ซี Comics Star Wars Disney และอีกมากมายนั้น เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้แบรนด์นี้เติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้ Funko Pop เป็นที่รักของผู้สะสมอีก นั่นก็คือการออกแบบที่เข้าถึงได้ง่าย สนุกสนาน และเข้ากับทุกวัย ด้วยการออกแบบที่มีหัวโตและก็ตาโต ทำให้ตัวละครที่หลายคนรักในภาพยนตร์ ซีรีส์ หรือการ์ตูน ถูกเปลี่ยนมาเป็น Funko Pop ที่สะสมได้ง่ายและก็มีความน่ารักเป็นพิเศษ นอกจากนี้ Funko ยังได้ทำการออกสินค้ารุ่นพิเศษ หรือที่เรียกว่า Limited Edition ซึ่งวางจำหน่ายในงาน Comic Con หรือว่าอีเวนต์พิเศษต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้สะสม และบางรุ่นนั้นยังหายากมากจนทำให้ราคาสูงขึ้นหลายเท่าจากราคาขายปกติด้วยนะครับ ซึ่งไม่ใช่แค่เด็กๆ หรือแฟนการ์ตูนเท่านั้นนะครับที่สะสม Funko Pop Funko มีฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่งทั่วโลก ตั้งแต่นักสะสมทั่วไปจนถึงผู้สะสมอย่างจริงจัง หลายคนสะสม Funko Pop เพื่อเสริมความทรงจำเกี่ยวกับตัวละครที่พวกเขารัก และบางคนก็ตามหาตัวหายาก หรือรุ่นที่เป็น Limited Edition เพื่อเพิ่มมูลค่าในอนาคต เพราะว่าบางครั้ง Funko Pop รุ่นที่หายากนั้นสามารถทำให้ราคาสูงขึ้นได้เป็นหลักหมื่นบาทเลยทีเดียว ซึ่งนักสะสมบางคนถึงกับสร้างห้องเก็บสะสม Funko Pop ที่พวกเขาหวงแหนขึ้นกันมาเลย และอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจ คือการที่ Funko มักจะมีการออกซีรีส์พิเศษ ที่ทำให้ผู้สะสมต้องการสะสมให้ครบเซต เช่น Funko Pop ที่มีตัวละครจากหนังเรื่องเดียวกัน หรือจากการ์ตูนเรื่องเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ Harry Potter Marvel Avengers หรือแม้กระทั่งตัวละครจากวิดีโอเกมชื่อดังอย่าง Fortnite และ Funko Pop ไม่ได้หยุดอยู่แค่ของสะสมเท่านั้นนะครับ พวกเขายังมีการขยายตลาดไปสู่การสร้างสรรค์สินค้าในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฟิกเกอร์ขนาดใหญ่ ของตกแต่งบ้าน และสินค้าแฟชั่นอีกมากมาย เพื่อที่จะรองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยกัน นอกจากนั้น Funko ยังมีการร่วมมือกับแบรนด์อื่นอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นบริษัทภาพยนตร์ หรือเกม เพื่อสร้างสินค้าที่โดดเด่นและน่าตื่นเต้นให้กับแฟนๆ และนี่ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจของ Funko Pop ของสะสมที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมป๊อปในยุคนี้ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สะสมของเล่น โมเดล หรือสะสม Funko Pop หรือสนใจในของสะสมแนวนี้ อย่าลืมแชร์เรื่องราวหรือคอมเมนต์มาบอกเราในด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราจะนำข้อมูลเนื้อหาสาระดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟัง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ